ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Goose Goose Duck กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับข่าวสารเกมของเกมนี้นะครับ เนื่องในมีโลใหม่เข้ามาเนาะเป็นบทบาทของเป็ดปาร์ตี้นั่นเองนะครับผม ในเวอร์ชั่น 1.07 นั่นเองนะครับ เป็ดปาร์ตี้จะเป็น role ใหม่ของเป็ดนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นลูกโป่งเนาะทีนี้เป็ดปาร์ตี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เป็ดปาร์ตี้เนี่ยสามารถที่จะไปเอาลูกโป่งเนี่ยไปแปะใครก็ได้นะครับ แล้วพอมาในประชุมเนี่ยมาในที่ประชุมเนาะเสียงของคนคนนั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นเสียงสูงๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอในขณะเล่นเนาะเอามาแปะมาให้ดูด้วยนะครับ
สีดำผมเป็น
ครับผม
นักสืบนะ
โอเค โอเค รับทราบ รับทราบ
ถ้าผมโดนยิงก็สีน้ำตาลยิงผมนะโอเคไหม
โอเครับทราบ
หรือคุณยิงผมก็ได้
ได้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 
เออสีไข่เป็นคนแทงศพนี้นะครับ
<laughs> เสียง
กับสีหนึ่งอะที่เขาเดินนำหน้าสีไข่มันมากันสองคนเว้ย คนนี้ใส่ชุดจิงกาเบลอะเขาเป็นคนแทงเว้ย
<laughs> เสียง <laughs> เสียงอย่างฮา ทีนี้เจ้าเป็ดปาร์ตี้เนี่ยจะมีข้อดีตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าในช่วงประชุมเนี่ยครับ มีห่านหรือคนที่เราเอาลูกโป่งไปแปะเนาะ ไม่ว่าจะเป็ดหรือเป็นโลต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะฝ่ายกลางหรือห่านหรือเป็ดที่เราไปแปะไว้เนี่ย เสียงเขาจะสูงทุกคนเลยนะครับ ทำให้เวลาพูดหรืออะไรเงี้ย เราจะรู้สึกแบบว่าขำรู้สึกฮาอะไรอย่างเงี้ย มันจะเบี่ยงเบนความสนใจนะครับ ในช่วงที่เราแบบว่าอยู่ในที่ประชุมเนาะ เวลาแบบว่าทุกคนให้ข้อมูลอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆมีคนพูดเสียงตลกๆขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่ารบกวนการแบบฟังของเราอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ไม่มีสมาธิในการฟังข้อมูลต่างๆนะครับ อาจจะทำให้เบี่ยงเบนความสนใจได้ในที่ประชุมนั่นเองนะครับผม ทีนี้ข้อควรระวังของการเล่นเป็ดปาร์ตี้นะครับ ก็ในช่วงต้นเกมเนี่ย คือคุณจะไปแปะใครก็ได้ คุณปั่นได้หมดเลย เพราะว่าคนมันเยอะ คือช่วงในท้ายเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปแปะลูกโป่งใส่ใครเนี่ย คือคนนั้นอ่ะจะไม่ได้เป็นอยู่แล้วใช่ป่ะ เพราะว่าโดนแปะ ทีเนี้ยเขาก็จะแบบว่า ลบล้างคนนี้ไปได้ว่าคนนี้ไม่ใช่เป็ดอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีตัวเลือกที่น้อยลงนั่นเองนะครับ อาจทำให้เราเนี่ยโดนโหวตได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ในช่วงท้ายเกมนะ อันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับโลห่านที่มาใหม่นะครับ ก็จะเป็นห่านเซเลบนั่นเองนะครับ ห่านเซเลบเนี่ยมีข้อดีอย่างไงนะครับ คือเป็น role ที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ห่านเซเลบเนาะ ก็คือเวลาที่ห่านเซเลบตายเนี่ย ห่านคนอื่นๆนะครับ ก็จะรู้นะครับว่าเฮ้ยห่านเซเลบตายแล้วนะอะไรเงี้ย คือจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้เราสามารถเล่น role นี้ได้ยังไงนะครับ ก็คือว่าเราสามารถไปถามพวกเป็ดหรือฝ่ายกลางได้นะครับว่าเฮ้ยห่านเซเลบตายหรือยัง หรือมีชีวิตอยู่หรือยังอะไรเงี้ยครับ คือเราสามารถถามได้นะครับว่า ห่านเซเลบตายหรือยัง ถ้าตายแล้วสีอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย คือพวกฝ่ายกลางกับ role เป็ดเนี่ยเขาจะไม่รู้นะครับว่า เซเลบตายหรือยังนะครับตายหรือยังไม่ตายเนี่ยเขาไม่รู้เลยนะครับมันจะไม่มีแจ้งเตือนบอกเนาะอันนี้ก็เป็นอีก แนวหนึ่งนะครับเอาไว้เล่นกันได้ในที่ประชุมนั่นเองนะครับอันนี้คือแบบปั่นมากๆเลยนะคือเป็นผมเป็นเป็ดเนี่ยคือยังแบบว่าสับสนเลยแบบเฮ้ยมันถามอย่างนี้ตายหรือยังวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายนะครับก็เป็นโลของเป็ดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นลูกระเบิดนั่นเองนะครับอันนี้คือยังไม่รู้จริงๆนะว่าจะเป็นเป็ดเกี่ยวกับอะไรนะแต่ต้องมีอะไรตุมๆตามๆแน่ๆเป็นลูกระเบิดมาขนาดนี้นะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับถ้าเกิดว่ามาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้ดูนะครับผม แล้วก็มีโหมดใหม่เข้ามานะครับเป็นโหมดของพักผ่อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในโหมดของพักผ่อนแล้วนะครับคือตรงนี้ก็จะเป็นชั้นแรกเนาะมันก็มีชั้นเดียวแหละตรงนี้เป็นทางเข้านี่มีสัญลักษณ์แบบว่าห้ามพกปืนมาด้วยนะ <laughs> ห้องนี้เป็นห้องพักผ่อนอะไรอย่างนี้ตรงนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ เราสามารถเปลี่ยนชุดตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ โอเคพอเดินเข้าไปนะครับก็จะมีที่นั่งแล้วก็มีโซนบาร์ตรงนี้นะครับนี่ มีโซนบาร์ตรงนี้นะ แล้วข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับมีเจ้าห่านนอนหลับอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นโอ้โหมีปืนลูกซองด้วยอย่างเท่ ก็จะเป็นห้องต่างๆนะครับที่อยู่ในนี้เนาะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นเกมนะครับเป็นมินิเกมเนาะจะมีเป็นไพ่โป๊กเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เล่นกับเพื่อนได้เนาะ วิธีการเล่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงเนาะอันนี้ก็ต้องลองไปศึกษากันดูนะครับ ไปเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่า ตรงนี้ก็จะมีบาร์นะครับนี่ ตรงนี้จะมีที่ร้องเพลงด้วยนะนี่ รู้สึกว่าจะร้องเพลงได้นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันร้องยังไงนะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันหรือไม่ก็เขายังไม่ได้ใส่เข้ามาหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่นะครับ แต่ตรงนี้ผมคิดว่าภายภาคหน้าอาจจะมีร้องเพลงได้นะ แล้วก็มีอะไรอีกนี่เห็นข้างบนหลังคาไหม มีแบบว่าเป็ดปลอมตัวนะถอดชุดแล้วก็มีที่นอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ พอเข้ามาข้างในนะครับก็จะเป็นห้องส่วนตัวนะครับสามารถปิดประตูได้นะ แป๊บนึงนะไม่รู้ปิดยังไงเหมือนกันแต่มันปิดประตูได้นี่ไงนี่ไงปิดได้ นี่ ก็จะเป็นแบบ private นะครับผม อาจจะอยู่กับเพื่อน2ต่อ2อะไรอย่างนี้ ทำได้ทำได้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับโอ้โหห้องน้ำแบบ สกปรกมากเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูทางด้านซ้ายกันบ้างนะ ตรงนี้มีตู้เพลงด้วยเนี่ย เหมือนเป็นแบบห้องพักผ่อนแบบว่าสไตล์แจ๊สอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ห้องจะไปแนวๆนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโซฟาอะไรก็ว่ากันไปนะ นี่ตรงนี้มีข้างล่างให้เข้าด้วยนะ เป็นห้องนะครับอีก2ห้องเนาะ ก็จะเป็นห้องส่วนตัวเหมือนกันสามารถปิดประตูได้เหมือนกันนะครับ ข้างล่างก็นี่เลย ห้องใหญ่เลยนะ ตรงนี้ยาวเฟื้อยเลย ปิดประตูได้เหมือนกันนะครับ เราไปดูข้างบนกันนะ มีอะไรอีกเปล่า อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้ จะมีประมาณนี้นะครับ ในห้องพักผ่อนเนาะ ห้องพักผ่อนก็เอาไว้คุยเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนห้องล็อบบี้อะครับ เอาไว้คุยเล่นกับเพื่อนๆ หรือว่ารอเพื่อนก่อนที่จะไปเล่นกันอะไรอย่างงี้นะครับ มันแบบมาอารมณ์แบบว่ามารอกันในนี้ก่อนอะไรเงี้ย พอเพื่อนครบก็เปลี่ยนห้องแล้วก็ไปเล่นกันต่อได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วทีนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Goose Goose Duck เนาะสำหรับด่านใหม่แล้วก็โลที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นโลปาร์ตี้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ โลหน้าถ้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้อีกทีนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ